โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มันจะเรียกชื่อต้องห้ามกูไอ้โจ
เออกูรู้
กูรู้เลย มันจะเรียกชื่อต้องห้ามกู อ๋อไม่เกี่ยวอยู่บนรถ
พี่เห็นเดวอยู่ค่ะหนูไม่อยู่บนรถเหรอ
นี่ตัวเล็กไงมองไม่เห็น
แล้วเมื่อไหร่มึงจะหยุดหล่อเพื่อน
โอ้ยกลัวหยุดแล้วมึงหยุดยัง
กูหยุดกูไม่เคยมี
กลัวหยุดแล้วมึงหยุดหรือยังไอ้โจ
กูไม่เคยมีกูไม่เคยมี
เอาตัวเองเถอะ
กูไม่เคยมีเพื่อน
กูหยุดแล้วครับคุณหยุดหรือยัง
ไม่เคยมีไม่เคยมี
เมื่อไหร่คุณจะหยุดรออะ
วันไหนมึงหยุดหล่อก็วันนั้นแหละเพื่อน
ทำเป็นพูด
เจอมึงทีแล้วกูเขินทุกทีเลย
พอเถอะพอเถอะ
กูเขินจริงนะ
พอเถอะนะ
แต่ไม่กล้าแบบมองตามึง
พอเถอะ หยุด
มองแล้วแบบใจละลายเลย
ติงตอง
เอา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  ยิงสิอ่ะยิงสิยิงสิยิงไม่โดนหรอก
อะไร
อยากไปเอาของอ่ะ
เอาอะไรครับ ไปสิ
เอาเพน
เอาทำอะไรเล่นแอดดอปเหรอ
เอาเก็บไว้ เผื่อมีคนมาทำร้าย
แล้วถ้ามีคนมาทำร้ายกล้า หนูปกป้อง
เดี๋ยวหนูปลดป้อแดน
หนูทำไงหนูทำไงสมมติมีคนแบบ
เดี๋ยวหนูเอาตัวหนูไปรับแทน
กัด
โอ้โห
เวอร์เอ้ย
ฮัลโหล
ไอ้เกลว่าไง
อยู่ไหน
อยู่แลนแดงมาสิ
ทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
ทำอะไรที่แลนแดง
เอาเกลทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่บอกปล่อยให้งง
เอาเกลอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวอยู่บนรถ อยู่ที่วอซิตี้
วอซิตี้เหรออืมเคเกล
อ่ะฮะหาสิ
อยู่ไหน
หาสิอยู่ในวอซิตี้นี่แหละ
ไอ้พี่นายเกลบอกว่าให้ไปหาอยู่ที่วัดซิตี้อ่ะคิดว่าไง เกลรอตรงนั้นนะเดี๋ยวไป
โอเค
โอเค
มันรู้ได้ไงก่อน
ดีพาเขาไปนี่หน่อยดิ เดี๋ยว อืม มา
เอาอีกเหรอ
อืม อีกหน่อยหนึง
ฮัลโหล ฮัลโหล
อย่างนี้
บอกอยู่ว่าอยู่ในวอลซิตี้ก็หาสิ
ไปแล้วโอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวจะไปพักแล้วนะเกลเจอกันเดี๋ยวจะไปพักกันแล้ว
เอาแล้วรถเดียวอ่ะ
รถเกล รถเกลอยู่นี่แหละ เอาไปทิ้งลงน้ำแล้ว
เฉย ไม่เอารถไปทิ้งลงน้ำอ่ะ
นะ รถจะพังมึงซ่อมดิเพื่อนโดนตลอจับนะ เคเกลเดี๋ยวไปหา
อ๋อฮะหาให้เจอแล้วกัน
ไปหาเจออยู่แล้ว
จะหาเจอได้ไงเดียวไม่บอกว่าอยู่ไหน
เอาปิ้งเก่ง
หาให้เจอเถอะ อยากเห็นคนเก่งจังเลย เก่งสักแค่ไหนเชีย พี่โจหนูมีของมาให้พี่โจด้วย
อืม
หนูมีของมาให้พี่โจด้วย
ของอะไรอ่ะ
ที่พี่โจอยากได้ไง
อะ
สิ่งที่พี่โจอยากได้
ไม้แดงเหรอวะไอโจ
เออ
พี่โจอยากได้ไม้แดงเหรอ
อะไรอ่ะ อืมใช่
หนูเห็นพี่โจบ่นหลายรอบแล้วอ่ะเมื่อกี้
เหรอ
แล้วก็เลยเอามาให้
ได้เหรอ
ใช่
กระสุนเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อจบ
จบ ถ้าจบคือไม่ได้ของที่อยากได้เหรอ
อะไรวะ เทนเหรอ
อะไรมันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่พี่โจบอกอยากได้
ข้าว
ไม่ใช่
อืม
ไม่ต้องเดาหรอกนะลงมาเอาดีกว่า
อะไรอ่ะ ลงสิ ลงสิ
เกิน
ไม่ถึงว่ะ
มันจะถึงเหรอ
นิดเดียว
ไม่ถึงแถมจะพังด้วย
แล้วว่าเราตายออกไปได้ไหมนะ เย้ที่โคตรตึงไอ้เหี้ยเพื่อนใครว่าแม่งโคตรเก่งเลย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยโจ
เก่ง เก่งไม่พอแม่งหล่อด้วย
พี่ต้าไปตรงนั้นไปตรงนู้นข้างหลัง
ไปไหนครับเอาไหน
ไปตรงไปตรงไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไป ตรงตรงตรงหน้าบันไดซ้ายมืออ่ะ
นี่เหรอ
ได้ข้างหลัง
อันนี้เหรอครับ
ข้างหลัง
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ใช่
เนี่ยเหรอ
ลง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 
เออนี่มันลายอุ้มเลยนะนี่
อุ้ยไม่เอารถเลย
พี่โจ กระเป๋าอะไรคะ
กระเป๋า699ครับ
อ่ะ
อ๋อมึงจะเอาเชือกไปผูกใช่ไหมไอ้โจ
ก็พี่โจบ่นอยากได้หนูก็เอามาให้เนี่ยเชื่อ
ให้ตึง
ถูกไหมพี่โจ
มันมีมันมันไม่มีที่นี่ดิ
นี่ไงเนี่ย
ไม่มีที่แขวนนะวะ
แขวนเหรอ
สะพาน
โอ้โห
แขวน
สะพานเนี่ย ตรงนี้เลยเนี่ยสะพานเดินไปแขวนเลยค่ะ
ขึ้นไปสิขึ้นเอ้ยเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปข้างบนได้ไหมนะ
ได้
จริงเหรอ
ของพี่ด้าไม่เคยมาเหรอ
อืมไม่ว่างไม่ค่อย
ไม่ โอ้ย
เออ
ถ้าตายแล้วใคร
พี่ด้าเดิน
ไอ้โจไอ้โจมาดิไอ้โจ
ตรงๆนะ พี่ด้าเดินตรงๆนะ
รอด้วยสิเกล เกลรอข้างหลังก่อน เอาก่อนรอก่อนรอก่อน
แล้วถ้าเราตายเราทำไง
รอก่อน เออ เฮ้ยมึงมองที่หนึ่งเดินเลยเหรอไอ้โจ
เอาเมมเมมไง
เกลเดี๋ยวเดินหน้าไป
มันต้องไม่ต้องมุมมองที่หนึ่งก็เดินได้
ถูกมึงนิ่งๆหน่อยดิวะ
อันนิ่งๆก็ได้
ไอ้โจเหงื่อออกมือเลยวะ
ฮึบ ฮึบ จะถึงแล้ว
กูมาเขาชนไก่นั่นน่ะ
กล้ามขาขึ้นแล้วเกล
พี่โจเคยไปเขาชงไก่ด้วยเหรอ
ใช่พี่เคยไปชนไก่อยู่
ฝรั่งปลอม
เขาไปชนไก่กันเหรอ
เย้
ใช่ใช่
ถึงแล้วในตรงนี้ปลอดภัย แน่นอน ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
พี่โจเดินไป
<laughs> เอ้ยอย่าดันดิเกล เอ้ยอย่าพึ่งนะ
กระโดด
ทำไมท่าวิ่งมัน <laughs> ไอ้โจถ้ามีมือปั่นเดี๋ยววะ <laughs> โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แป๊บนึง
หายใจก่อนหายใจก่อน
เอ้ยนี่มันมีมันไหนอยู่ ถ้าพี่โคตรผีอ่ะ
ประเด็นคือเราจะลงไปเอารถยังไงนะ
ไม่เป็นไร
เราก็กระโดดลงสิ
อืม
เฮ้ยไม่มีร่ม เนี่ยกระโดดร่มได้นะ
เออ
เราไปทำร่มกระโดดตรงเนี้ย ก็ได้
พอแล้วเกลทีเดียวพอละเราจะไม่ขึ้นมาละ
เฮ้ยมันไปตรงนู้นได้ด้วย
ตรงนี้สวยนะ
นึงไม่ดูแล้วเพื่อน
ใช่หมายถึงมึงนั่นแหละโจ
กูก็เขินนะมึงชมกูนะ
มึงสวยอ่ะ
แต่มึงก็น่ารักนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออไอโจไอโจ
เฮ้ย
กูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ
เกือบ
มาเดี๋ยวกูจับมันขึ้นมาก่อน
ไอ้สัส กูเกือบได้ผูกจริงนะเมื่อกี้ ยังไม่ทันได้เอาเชือกออกมาเลยเมื่อกี้
เกือบละ
ไม่มีร่มว่ะ
อย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เกล มันถึงตายเลยนะ
วันนี้เกี่ยวเต็มระบบจัด
ไอโจ ไอโจมีเต้นซีวอล์กวันนี้เหรอวะ
อะไรนะ
เต้นซีวอล์กเหรอวะ อะไรวะ
เออก็ไม่เซียนท่านะ
มีพวกบี
แต่เด้อ
บอยไหม
บีบอยน่าจะมีอยู่
มีค่ะท่านี้
อะไรเกล <laughs> ท่าอะไร
อันนี้ไม่ใช่ท่าบีบอยนะ
บีบอย
ไม่ใช่ท่าบีบอย นี่บีบอยนะนี่ไงเจอละ โอ้ย
เยสพิวจัด
อยู่ไหม
โอ้ดูกางเกงหนูพอเลย
อะไร
บอกแล้วให้ไปเปลี่ยนแพมเพิร์ส นี่ไงไม่ยอมไปเปลี่ยน
อะ ตัวนี้สวยนะ นี่สูบบุหรี่
เอามา
อะไรเกี่ยว
แป๊บแป๊บแป๊บจุดแป๊บ
เอ๊ะดูด้วยดูด้วยดูด้วย
หนึ่ง
อ๋อ
ดูบุหรี่ดูบุหรี่ดูบุหรี่
หนึ่ง สองสาม
อะไรเกี่ยว
กูว่าละ ว่าละ
มันไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอ
กูยืน ว่ากูยืนตรงนี้แหละ ยืนตรงที่มันแบบมีที่กั้นน่ะว่าน่าจะดีอยู่ ตรงอื่นมันอันตราย ดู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  สนนะวันนี้เกลสนนะ
โจดูดิ
เอ๊ะโดนบุหรี่ทิ้งด้วย
เอ้า มาทางนี้แทนอ่ะ
ดูดเร็วเหมือนกันนะเนี่ยดูดทีทิ้งทีดูดทีทิ้งที
ดูตัวละที
โอ้
สถานที่นี้หนูว่าเขาน่าจะมาฆ่าตัวตายกันเยอะนะ พี่โจ
จริงไหมเกล
พี่โจผูกตรงนั้นสิหนูเอาเชือกมาให้แล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นั่นน่ะ
มันจะขึ้นได้
ฝรั่งฝรั่ง
จริง คนเขามาฆ่าตัวตายน่าจะเยอะนะคะ
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง ฝรั่ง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 
เนี่ยพี่โจผูกตรงนี้เลยค่ะ
มันจะผูกยังไงก่อนมันไม่มีที่ผูกเลยเนี่ย
นู่นตรงนู้นก็ได้หนู
เกลดูเชี่ยวชาญเหมือนกันนะเกลเคยพาใครมาทำอะไรได้แบบ
ไม่เคยแต่ว่า
เคยพา เกลเคยพาคนมาแขวนมันนี้เหรอ
ไม่เคยพาคนมาแขวนเคยแต่โดนแขวน
เอ้า
พี่ก้า พี่ก้า
ไอโจอยากเอ้ยพี่ไม่ได้ทำ ไอฝรั่งมันคือตัวร้ายใช่ไหม คุณคือ impostor เหรอ
เอาเลยพี่ก้าเอาเลย
ฝรั่งโกง
เมื่อกี้กูก็แอบตกใจนะนึกว่าจะมีคนตกแล้วไม่กัน
ไม่ตกไม่ตกโอ้โหไม่ทำกันถึงตายอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้กูจะโดนยิงตายแล้วตอนนี้
ใช่เหรอ
เออ เอาเข้าไปเอาเข้าไป ยากยากยากกูบอกเลยอย่าให้กูลุกนะ อย่าให้กูได้ลุกนะกูบอกแค่นี้แหละ อย่าให้ได้ลุกนี่คำเตือน เตือนรอบสุดท้ายแล้วนะ เราจะไม่เตือนอีกแล้วนะ เราจะไม่เตือน
ไอโจ
โยนลงไปเลยพี่ก้า
ไอโจเหรอ
ใช่โยนลงไปในน้ำ
จะให้พี่โยนเพื่อนพี่ลงไปเลยเหรอ
ใช่ ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่น้ำนี่นะ
ไม่ใช่ นี่ตรงนี้เหรอ ตกไหมนี่ไงตกไปแล้ว
เฮ้ย
ไหลไปแล้วไปหยิบมาก่อน ฝั่งนู้นหรือเปล่านี่ไง ไหนอ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
นี่ถึงไหมเนี่ย
พี่กล้าทำเพื่อนตัวเอง พี่
ได้ทำเกลล่ะ
ไม่เอา
เอาไหมอยากไปไหม
ไม่ ไม่เอา เดี๋ยวเบลไม่อยากตาย
ไปเดินไปตรงขอบเลยเกล
ไม่เอา
เรากินข้าวทำไมมื้อสุดท้ายเหรอ
หิว อย่างน้อยก็ได้กินข้าว
เอ้ยเลย ไปช่วยโจก่อน ไปเดินลงไป
เดินไม่ได้ค่ะ
เดินไปสิ
หนูกลัวความสูง
ตามมาตามมา
หนูตามไม่ได้พี่ก้าหนูกลัวความสูง พี่ด้า พี่ด้า
กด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  เกือบแล้ว
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
มันหนักเนี่ยมันเดินช้าเนี่ยเห็นไหม
ไม่ช้า มันเดินปกติ
ดีนะเมื่อกี้เกลจับไว้ทัน โอ้มันลงนานเนาะ ไอโจอยู่นู่นน่ะเห็นไหมข้างหลัง
พี่โจบอกมารับ
มันเราต้องไปรับก่อนหมอ
พี่โจอยู่ตรงสะพาน พี่ได้เห็นตรงสะพานนะ
เห็นพี่เห็นพี่ปล่อยโจลงไปตรงนั้นแหละ
พี่ดาไม่เคยเดินขึ้นมาเหรอ
ไม่เคย ว่าทำอะไรล่ะ
คุณชอบมาฆ่าตัวตายเต็มนะ
จริงเหรอ
ใช่
นี่ก็ผีดุดิเงี้ย
ดุ เพี้ยน
ไป รับโจโจ้กัน